วันนี้นะคะหมอป๊อปอยากจะมาแชร์วิธีการที่จะนอนอย่างถูกต้องนะคะของเด็กทารกนะคะ สวัสดีค่ะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะหมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ วันนี้นะคะหมอป๊อปอยากจะมาแชร์วิธีการที่จะนอนอย่างถูกต้องนะคะของเด็กทารกนะคะ โดยปกติเนี่ยเด็กทารกหรือว่าลูกอ่อนของเราเนี่ยนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 3 เดือนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลานอนโดยเฉลี่ยของลูกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 16-20 ชั่วโมง เวลาหลับเนี่ยก็จะหลับ 1-2 ชั่วโมงนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเขาควรจะต้องตื่นกินนมเองได้แล้วหลังจากอายุ 1 เดือนนะคะ โดยทั่วไปนมก็จะกินอยู่ประมาณ 8 มื้อต่อวันนะคะ อันเนี้ยเป็นการนอนคร่าวๆของลูกทารกนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยที่อยากจะเน้นก็คือวิธีการนอนที่ถูกต้องหรือการนอนอย่างปลอดภัยนะคะ ก็จะมี 3 เทคนิคนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะ sudden infant death syndrome หรือไหลตายนะคะ ก็คืออยู่ๆนอนแล้วก็หลับไปเลยนะคะ แล้วลูกก็เสียชีวิตไปเลยนะคะ อันนี้เขาเรียก sudden infant death syndrome นะคะ วิธีการนะคะก็คืออันที่1นะคะ นอนอย่างปลอดภัยโดยการที่ให้ลูกนอนหงายนะคะ หลีกเลี่ยงการนอนคว่ำนะคะ เพราะว่างานวิจัยของฝรั่งนะคะ อเมริกาเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะนอนนะคะ แรกเกิดจนถึง 1 ปีเนี่ยควรจะต้องนอนหงายนะคะ 2นะคะ เบาะที่นอนจะต้องเป็นเบาะที่แน่นนะคะ ไม่นุ่มไม่ยวบนะคะ เวลาที่ลูกนอนเนี่ยน่าจะต้องไม่จมไปกับเบาะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่นอนนุ่มยวบนะคะ น่าจมไปกับเบาะก็มีโอกาสที่จะทำให้ลูกเกิดอันตราย เกิดภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจได้นะคะ และอันที่3นะคะก็คือว่า คุณแม่นะคะหรือคนในครอบครัวจะต้องหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะคะ เพราะว่ามีความสัมพันธ์กันชัดเจนระหว่างการสูบบุหรี่กับภาวะ sudden infant death syndrome นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ